สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์นุ่นนะคะ กันอีกเช่นเคยนะ ที่บริษัท Thor Auto นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็อยู่ที่บริษัท Thor Auto นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ติดถนนใหญ่นะคะ สุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็ได้มีการรวมรถเก๋งนะคะ city car แบรนด์หลักนะคะ ก็มาให้พี่ๆนะคะ ได้เลือกชมกันนะคะ มีให้ดูครบทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัว V ตัว อาร์ เอส นั่นเองนะคะ จะมาในรูปแบบตัวซีดานนะคะ สี่ ประตู แล้วก็ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเอง แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมกันนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมีรถอะไรมานำเสนอมาให้ชมกันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่คันแรกเลย ขอเริ่มกันตั้งแต่ฝั่งนี้ก่อนเลยนะ คันแรกนะคะ นุ่นบอกเลยมีให้เลือกถึง สาม คันได้เป็นตัวท็อปแล้วก็ชุดแต่งนะคะ แท้จากโรงงานกันไปเลย มาเริ่มกันตั้งแต่คันนี้นะคะสำหรับตัวรถคันแรกเลยนะคะ ที่นุ่นอยากจะนำเสนอนะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว Honda City นั่นเองนะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ได้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งคันนี้นะนุ่นบอกเลยได้ตัวท็อปสีขาวแล้วก็ได้ชุดแต่ง อาร์ เอส นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดโคมไฟหน้านะคะนี่เลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ จัดมาให้ครบเลย และในส่วนของตัวล้อนี่เลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงา อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ต่อมาที่หูของกระจกมองข้าง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวท็อปชุดแต่ง อาร์ เอส เนี่ยเขาก็จะมีหูกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ด้วย และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ เป็นแบบ Smart Entry นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวขอพาดูภายในคร่าวๆกันนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็นแบบ Multi Function มีทั้ง Cruise Control มี Paddle Shift นะคะ จัดมาให้ครบเลย เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน เชื่อมบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังด้วย ส่วนตัวระบบแอร์อันนี้จะปรับความเย็นให้อัตโนมัตินะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย และในส่วนของตัวเบาะนี่เลยค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้า Alcantara สีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาคันที่สองนะคะ สเปคเดียวกันสีเดียวกันนะคะ แต่ได้ราคาพิเศษกันไปเลยนะคะ คันนี้ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล กับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนเเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะคะ แปดสิบสี่ งวดกันไปเลย และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นนะคะ อยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มาต่อกับคันที่สามกันนะคะ นี่เลย สเปคเดียวกัน สีเดียวกันนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นตัว Honda City นะคะ เหมือนกันเลย หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล กับราคาค่าตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาเลือกก่อน สามารถเข้ามาดูรถทดลองขับได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ และเรานะไม่ได้มีเพียงแค่ตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะคะ เรามีในส่วนของตัวรถ แฮชแบ็ก ห้า ประตูเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยนะคะ นี่เลยน้องเป็นตัวรถสีขาวมุกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะตัว Honda City นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปกับรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Turbo นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นนะอยู่เพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับตัว เอส วี นะคะ ต่างจากตัว อาร์ เอส เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะนี่ซึ่งด้านหน้านะตัว อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นสีดำแต่ว่าตัว เอส วี นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ด้วยนะคะ และในส่วนของตัวล้อนะจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ เหมือนกับตัว อาร์ เอส เลยนะคะ แต่ว่าลายของล้อแม็กนะคะก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ มือเปิดเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะคะ เป็นแบบ Smart Entry นั่นเอง มาเดี๋ยวเราตามมาดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวรถแฮชแบ็กห้าประตูสำหรับตัว City พัน Turbo นะนุ่นบอกเลยไฟท้ายนะคะสวยมากๆ เขาจะเป็นในลักษณะ Full แอล อี ดี รมดำนั่นเองนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะคะ ครบจบในชุดโคมไฟเดียวกันเลย คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงาน ความที่เขาเป็นตัวรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เขาก็จะเป็นตัวรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนั่นเอง ตัวเบาะนะคะสามารถพับได้ จะทำให้มีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิม และจะเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ จะทำให้การจัดของในรถเนี่ยจะได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ตรงล็อกด้วยนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างนะไม่ต้องห่วงเลย รับประกันนะคะ นี่เลยหัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุก ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต่อกันที่คันถัดมาดีกว่า ราคาย่อมเยาวผ่อนเบาๆ สบายๆ ได้เป็นตัว New City เครื่องพันเทอร์โบเช่นเดียวกัน กับตัวรถสีเทาดำคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย คันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน โลเท่านั้นนะคะ แสนต้นๆ ถือว่าน้อยมากๆเลย กับราคาค่าตัวนะคะ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถือว่าได้รถตัวโฉมใหม่ ปีใหม่ เลขไมล์ตามจริง แล้วก็ราคางวดผ่อนค่อนข้างเบาสบายกระเป๋าด้วยนะคะอ่ะได้ตัวรถสีเทาดำนุ่นบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และยังได้หมายเลขทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัว S เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้น แต่โฉมนี้จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟเลี้ยวมาให้ พร้อมกับ Daylight แอล อี ดี อยู่ที่เส้นด้านบนด้วยนะคะ และที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอีกหนึ่งอย่างเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนั่นเองนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับล้อกระทะนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตพาดูภายในคันนี้สักหนึ่งคันดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะถึงจะเป็นตัว S นะ แต่ว่าเขาได้เป็นกุญแจ Smart Keyless นั่นเองนะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multi Function นะคะ ควบคุมเครื่องเสียง และยังรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงเองนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะ แล้วก็ตัวระบบแอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ เห็นไหมว่าภายในนะคะ สภาพดีมากค่อนข้างกริบเลย แปลว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลนะคะ แล้วก็รักษาทำความสะอาดเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพดีมาก ตัวหนังเนี่ยไม่แตกไม่ร้าว แล้วฟองน้ำด้านในไม่สุดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเทาดำเนี่ยได้เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีกหลักพันโลเท่านั้นราคา สี่ศูนย์เก้า ใครว่าสีเทาดำเข้มไปจัดไปเลยค่ะ สีอ่อนเราก็มีมาให้เลือกนะ บอกเลย City รถนี้นะ นุ่นพยายามเอาเข้ามาให้แบบมีครบทุกรุ่นย่อยแล้วก็ราคานะคะจับต้องได้ และสำหรับคันนี้นะ เอาไปเลยราคาเท่ากันนะคะกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน เลขไมล์นะคะ ต่างกันเพียงแค่พันโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สามพัน โลนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทั่วประเทศเลย ไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้าน และสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะ ก็สามารถใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวในการออกรถได้ด้วยนะคะ และมาต่อกันที่คันสุดท้ายนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกมีอยู่จริงนะคะ บริษัท Thor Auto จัดมาให้เลือกอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรถปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะกับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาคันนี้อยู่เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง ได้เป็นตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ส่วนใหญ่นะรถหน่วยงานเนี่ยจะใช้เป็นสีบรอนซ์เงิน เพราะว่าเป็นสีที่ดูใหม่ดูใสแล้วก็ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย และยิ่งตัวรถคันนี้นะคะ รถหน่วยงานสามารถเช็คประวัติศูนย์ย้อนหลังได้ รับประกันนะคะ โครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมา ตัวรถนะคะไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลย อ่ะสำหรับตัว V นะคะเขาจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวนี้นะ standard เดิมโรงงานเลยนะคะ ซึ่งแต่ละรุ่นย่อยเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวล้อนะคะที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะหูกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะคมสันเหลี่ยมทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะอ่าตัวรถสวยโครงสร้างเดิม body เดิมแบบนี้เลย และตัวรถนะคะ ใช้เครื่องยนต์ i-VTEC Turbo นะคะ เปรียบเสมือน Eco Car เลย ประหยัดน้ำมันมากๆ และยิ่งพวกนี้นะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ รถยังเหมือนน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ ก็หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจคันไหนสามารถแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะทวนให้ฟังกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับคันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน โล ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาที่สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน โล ราคา สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาท ต่อมาที่สีเทาเข้มคันนี้เลยนะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน เลขไมล์ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน โล ราคาค่าตัว สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทนะคะ และมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ มาในรูปแบบรถแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ ตัวรองท็อปสีขาวมุก Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน โล กับราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาต่อกันอีก สาม คันสุดท้ายนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล ราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาที่คันรองสุดท้ายนะคะ ได้เป็นรุ่นย่อยเดียวกันตัวท็อปสีขาวมุก Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน โล ราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และคันสุดท้ายได้ตัวท็อปเลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆท่านใดสนใจคันไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย และสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้ของนุ่นมา สามารถเลือกรับของแถมได้หนึ่งรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือว่าจะเป็นตัวพรม diamond cut นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ คลิปต่อๆไปนั่นเอง แล้วก็คลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ